สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพอเขาส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง บุญอีนายใหญ่นะไปเทอันไก่อัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเทน้ำไก่พ่อแทนออกอีกเลยสองเถื่อเลย
กัดคอมึงกี่ดอกลอย
เนาะพี่น้องสบายดีอีกรอบเมื่อนี้กันตอนค่ำๆเนาะว่าแม่น้องแทนเฮ็ดหยังแม่น้องแทนหาอาชีพเสริมพี่น้องเอ้ยพอได้ค่า ขนมน้องแทนเนาะ ด้วยการแกะมะขามพี่น้อง แกะมะขามออก แกะมะขามพี่น้อง อันนี้สุเพิ่นพากันมาเอาในมันพี่น้องน้องผลกับป้าเพิ่นมาแกะเอาในมัน มาเอาในมัน มาเอาในมัน
คนเหาะมึงอยู่บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อีกรอบเนาะพี่น้อง แม่น้องแท่นแกะอาหารแกะมะขามหาอาชีพเสริมพี่น้องเลย พอได้ค่าขนมลูกชายพอได้ค่านม ถาสิได้นะพี่น้อง แต่ว่าหมื่นหนึ่ง สิบสองโลนั่น สิบสองโลนั่น อันสิบ
ก็ร้อยห้าสิบบาท
หาหมื่นพี่น้อง หาหมื่นกีบได้ประมาณหาหมื่นบาทได้ หาหมื่นลาวพี่น้องเลย บักฮัมได้สะ
ทำอยู่แล้วมันทำอะไรไม่ตีฉันพาอยู่ทำอ่ะ
หัวโป๊ะ
ผู้ นายใหญ่นะก็เอาเสือน้องเอาเสือบักฮัมไปนะฮะไปเอาไม่ร้อย ถือไปทางใดอีกเลย
แกะมะขาม แกะใน
ก็บอกกล้าม บอกกล้าม
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
ผู้
สวัสดีป้าลุง
เด็กเด็กเด็กร้ายกับเด็กๆบ่ได้แก้ซอยดอกพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็มีแต่เล่นอย่างเดียว
สบายดีป้าลุง
ผู้
สบายดีป้าลุง
ผู้ลูกชายกับพ่อลูกชายโอ้ย ไปไปสุกไปทางพูนมาแลนนั่นได้แล้ว เดี๋ยวสาวสิถ่ายคลิปไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
บ่แล้วย้อนยังย้อนอยากได้โทรศัพท์ พี่น้องเอ้ย
ไปขวดนะ
ไปเลยจ้าสาบู
ไปเลยจ้าสาว
พอได้หาอาชีพเสริมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวิวตัวเองก็บ่ดีเนาะ
แม่แม่
เอากระลอกเอาไปยังเด้ไอ้กระลอกปลาไว้ไปจับอันเด้ไปเอาไปไล่ตีเขาไอ้กระลอกไปเด้อ ไปไล่ไล่แล่นไล่เด้อ
เฮ้ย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  เฮ้ยบ่ได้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  บ่ได้ได้ลูก
นี่นะขออ่านสติ
เดี๋ยวพ่อเราบ่พ้นเลย
อม อม
เอายังลูกเอามาคามนี่ แม่เอาหายมาเดี๋ยวแม่ห้าเอาหายก่อนลูก ลูกก็มักสมแต่แต่พี่น้องเลย
ก็แม่นว่าอันมะขามเปียกนะนักขนาด
โอ้ยนายใหญ่เอ้ยอย่าให้กองสาวลูกอะไปไปให้แบงค์ไปบัดนี้ไป
เลยไอ้แบงค์เด้อลูกเด้อ ไปร้อยหน่ะใหญ่ไปลูกไป
เออ ทำสินักซองได้ซองกระสอบ ซองกระสอบกับ น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยจะสิได้ซำใด กับน้องเอิญเพิ่นเอาขึ้นไปแก้ แก้แล้วก็เวลาคายแล้วก็ปั่นกับน้องเอิญพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮากับมะขามมะขามกับเอาน้ำตาลเนาะ พอได้ค่า ขนมข้าวต้มลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นได้วิวเฮาผัดบดีเนาะ จักสิพากัน หาหยังหานะพี่น้องก็เลยเขาสั่ง สั่งซื้อมะขามในนี่นะก็เลยได้โอกาสพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้โอกาสซื้อซะ ก็เลยมะขามก็ มาเอาอยู่บ้านโนนสูงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เราก็เลยมีอาชีพเสริม มาหาเฮาอยู่ไสปะเฮือนนี่
อัน คนละว่า แม่บักแทนมาบ้านน้ำสูงเอามาขาม
อืม ลุงดาวเพิ่นมาหาพี่น้องอาจสิมาหาหรือข่าวดีหรือข่าวเสียเงินกันแท้เนาะ
พาผูกแขน
<laughs> สองงานผู้พี่น้องเอ้ยพอดีแหละสิหาคายมะขามพี่น้องเอ้ย สิหาคายมะขามไปกิน ไปผูกแขนลุงดาวพี่น้องเอ้ย
สู่เขา
<coughs> เอ้าอยู่ในบ้านในบ้านใกล้ๆนี่เขาก็มาหามื้อเดียวกันพี่น้องแม่น้องแทนนั่น จักสิเฮ็ดอะไรเดี๋ยวนี้ จักสิไปทางใด
พ่อบักแทนกับเมื่อพุ่นมันก็กินทั้งที่
เมื่อพูดกับ ภาษีกับ อืม
พ่อก็หาการไปไม่เชื่อเอาเงินให้เราไปกิน
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ส่วงมีแต่รายเสียเงิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดือนสี่
เดือนยังปะ
เดือนสองอะไรนะ
หาแต่รายเสียเงินพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนนี่ วิวก็บ่ดีมันรายจ่ายเป็นรายพี่น้องเอ้ย ยามนี่ก็คนตายอีกยังบ่ทันได้เสีย ปิดน้ำไว้ปิดลูกไปปิดไว้ปิดไว้ไว้ปิดไว้ลูกปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ไว้ไว้อย่าเปิดอย่าเปิดเดี๋ยวอีหนาใหญ่สิมาเปิดนะบักคำได้อฮะปิดไว้ไว้ปิดปิด เบิ้งแม่ว่าบ่ฟังบ่นี่
ไหลหนาเบิด เป็นแก้หมากน้อย
พอได้หาอาชีพเสริม
อืมนะ
แก้แล้วตัวนี้ก็สิเอาไปขายแล้วก็สิไปเอาใหม่พี่น้องเอ้ยจะสิได้ส่ำใดโดย
ทำจากต้น
ลูกเดียวลูกเดียวก็เอาบ่เบิดดอก
แทนมันก็กินกับเพิ่น
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วหนาใหญ่มันหายมาแล้วพูไปเอาน้องไปไปเอาเอื้อยไปลูกไปไปเอาเอื้อยไปไปเอาเอื้อยไปลูกไปมันบ่ได้กิน
อับไปคิด บาโล
บางหันอย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อบางหันอย่าเล่นลูก
เอามามาแลกกันนะ
อย่าเล่นเด้อลูกจะได้บ่ได้เงินได้จะได้บ่ได้เงินซื้อนมได้ลูกได้
เออเออ
เฮ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยห้องกระเบิดไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งกระสอบย่างอยู่สอบมันได้อยู่สองสอบครึ่งน้องเอิญเพิ่นเอาขึ้นไปแก้น้องเอิญเพิ่นเอาขึ้นไปแก้ตามากับเมียแล้วบ่
แม่
ค่ะ
ลุงดาวนะ
บอก
มาผู้เดียวบ่
ละให้ไปนอนแต่คืนมื้อวันเสาร์
หืม
เราหายปล่อยเล่นไปนอนแต่คืนมื้อวันเสาร์เหรอ
อืม
มันไปดอกยากก็ดอกไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมันแม่นอยู่เออแม่นอยู่ดอกไปได้อยู่ดอกเราส่งไปกรุงเทพ
ใช่ไหมอีก
ย่างมัน
ป้าก็อ้า
เพื่อสิขึ้นเอาได้พี่น้องเอ้ยเมื่อยก็เมื่อย หิวข้าวก็หิวหิวข้าว เอาแหละนี่กัน
เอาแกะมามาแล้ว
ร้อยไปเอาน้ำนะพ่อเอ้ย
จะบ่ทัน
ฮะ
จะจะไปปวดมามาแล้ว ซึ่งว่าหันมาสมาแต่เฮง
สดใส ไปเอาหน้ามาแน่บักบักแค่อันเทถี
ได้
ไปเห็ดแล้วอีลอยไปเห็ดไปเห็ดกับอีคำ
ดิ เอ้ ยกู
ไปเห็ดนะ
เฮานี่ เฮานี่
ไอ้พาไซบ่เห็ดนะ
อีเอื่อยมึงกูแหละเอ้ยมึงกูแหละ
ยาวได้ก็ใส่
อี อีเอื่อยถึงมึงกูแหละอีเอื่อยถึงมึงกูแหละ
พอแล้วลูกอย่ากินหลายๆลูกฉุบนะ
ขี้เหีย
ตดแตกตด สามปีแดดเที่ยว
ถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่น้องแทนกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมรับชมกดรับชมส่องน้องแทนกดเบิ่งส่องน้องแทนในเด้อจ้าในได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าในได้ก็ อย่าลืมติดตามส่องน้องแทนนะพี่น้องลาเด้อบ๊ายบาย